แต่สิ่งที่พาไปดูวันนี้คือนี่คือ รถ สามห้าศูนย์ แซด สุดประเทศไทยสุดประเทศไทย ราคาเท่าไหร่พี่เบรก
ตัวนี้หนึ่งล้านห้าแสนครับ
หนึ่งล้านห้าแสนบาทเบรกนะ
ตัวท็อปเลยครับ
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ อี พี นี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เราเคยมาแล้วนะคราวก่อนถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูนะครับอู่ที่มีอะไร สามห้าศูนย์ แซด สามเจ็ดศูนย์ แซด เยอะที่สุดในประเทศไทย ที เอส เอ็น สาขาสองเรียกว่าสาขาสองเหรอใน Google Map ขึ้นว่าสาขาสองแต่จริงๆพี่บาทเขาย้ายทุกอย่างมารวมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับพี่บาทสมบัติ ที เอส เอ็น นะ ที่นี่รับ Modify Maintenance ทำทุกอย่างเกี่ยวกับ สามห้าศูนย์ แซด สามเจ็ดศูนย์ แซด อะไรมีเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เราไม่ได้จะพาเพื่อนๆมาดูอู่เพราะเราเคยพามาแล้วเคยดูไปแล้วแต่สิ่งที่พาไปดูวันนี้คือนี่คือ รถ สามห้าศูนย์ แซด สุดประเทศไทยสุดประเทศไทย รถ สามห้าศูนย์ แซด สุดประเทศไทยเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงสุดแค่ไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับก่อนจะไปดูรถเทพต้องมาดูรถบ้านๆก่อนนะดูว่าพี่ๆเขาทำอะไรบ้างนะรถบ้านอันนี้รถบ้านก็เรียกว่ารถใช้งานไงรถเดิมๆรถบ้านใช่ไหมพี่อย่างนี้รถเดิมๆเฮ้ยแต่คันนี้ก็ไม่เดิมนะพี่มี supercharge
อันนี้ เพิ่งจะเพิ่ม supercharge
อ๋อคันนี้เพิ่ม supercharge นี่ก็ สามห้าศูนย์ แซด คันนี้เป็น สามเจ็ดศูนย์ แซด เอ๊ะ มีสาม สามเจ็ดศูนย์คอมแล้วก็สามห้าศูนย์ก็คือส่วนใหญ่ที่นี่ก็รับ service modify ด้วยนะพี่นะทำเต็มทำทุกอย่างย้ายของ
ครับ
เปลี่ยนตัวเดิมเป็น minor change อะไรเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดครับ
ใช่ไหมแล้วคันสามเจ็ดศูนย์ทำอะไรอ่ะพี่ใส่ oil เหรอ
อันนี้ใส่ oil เกียร์กับ oil เครื่องครับ
อ๋อติดตั้ง oil เกียร์ oil เครื่องก็คือเรื่องของเพิ่มสมรรถนะความทนทานให้มันด้วย
ใช่ครับ
เนาะใช้งานได้อะไรเงี้ยก็ตรงนี้ไม่แบบที่บอกร้าน ที เอส เอ็น ไม่ได้มีแต่ข้างหน้าหลักๆอยู่ข้างหลังอะไหล่ที่เยอะๆเนี่ยเนี่ยคันนี้ทำอะไรคันนี้อะไรพี่คันนี้ทำอะไรพี่สามห้าศูนย์คันนี้
เป็นซีลครับ
เปลี่ยนซีลเหรอพี่อ๋อซีลรอบเครื่อง อ๋อรั่วใช่ไหมถึงอายุมันแล้วนะก็ต้องดูแลอันนี้เป็นเครื่องลิ้นเดียวเนาะ อ๋อก็ก็เปลี่ยนซีลทั้งหมดก็ดูแลมันเท่านั้น ก็รับทำด้วยเนาะที่นี่อะไหล่เยอะข้างในอะไหล่เยอะไปดูอะไหล่ข้างในดีกว่าผมว่าเพื่อนๆหลายคนได้ได้ซื้อสามห้าศูนย์ตามที่ผมพามารีวิวด้วยแหละแล้วก็เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่นี่มีรองรับหมดนี่ดูอันนี้คือจอดพร้อมส่งแล้วนะรถสมบูรณ์ข้างในก็มีโกดังอะไหล่อีก
แต่ก่อนตรงนี้เป็นอะไรนี่
ใช่เขาก็ย้ายที่เออตอนแรกเป็นอะไหล่เนาะถ้าขึ้นภาพเก่าให้ดูนะเป็นอะไหล่อะไรเยอะๆตอนนี้ก็จัดสรรใหม่แล้วจัดสรรรถใหม่มากมายโหนี่โซนอะไหล่หัวต้องหัวตัดมีครบเหมือนเดิมคือต้องบอกว่า สามห้าศูนย์ แซด ประเทศไทย สามห้าศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ ประเทศไทยนะมาที่นี่ครบทุกชิ้นอยากได้อะไรน็อตตัวเดียวก็มีหรือว่าเครื่องทั้งตัวหรือว่ารถทั้งคันมีให้หมดก็เข้ามาได้นะมีโกดังข้างในอีกแต่วันนี้เราไม่ได้มาเจาะลึกเรื่องอะไรไปดูรถดีกว่านะว่ารถคันละเจ็ดล้านบาทเนี่ย สามห้าศูนย์ แซด อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย รถอย่างเงี้ยอ่ะผมว่าอันเนี้ย <coughs> ไม่รู้มีอะไรบ้างให้ผมมองขายอยู่ไม่เกินล้านห้าเลยแม็กซิมัมแพงๆเลย แล้วมันจะไปเติมอะไรตั้งหกเจ็ดล้านมันมีอะไรดีเนาะเดี๋ยวไปดูที่รถแล้วให้พี่บาทอธิบายเนาะว่ามีอะไรบ้างไปไปดูที่รถกันเนี่ย นี่ข้างตัวผมนะครับ สามห้าศูนย์ แซด แพงที่สุดในประเทศไทยดีกว่า ผมไม่ต้องอธิบายเพราะว่าผมอธิบายไม่ได้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเครื่องยนต์มีอะไร modify อะไรไปบ้างนะให้เจ้าของรถเจ้าของสำนักมาอธิบายเดี๋ยวนะว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับพี่บาทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่บาทนะพี่บาท ที เอส เอ็น เนาะ
ครับ
เอาจริงๆผมว่ารู้จักกันทั้งประเทศอยู่แล้วคนที่เล่นสามห้าศูนย์
<laughs>
สามเจ็ดศูนย์
ครับผม
รู้จักพี่บาทอยู่แล้วแต่วันนี้มีทีเด็ดพี่บาทบอกว่ามีทีเด็ดให้เพื่อนๆได้ดูกันเข้ามาถ่ายเพื่อนๆดูดีกว่า
ใช่ครับ อ่า ครับผม
มันมีอะไรพี่อธิบายหน่อยพี่คันนี้คือรถอะไร
<laughs> ก็ คันนี้คือสามห้าศูนย์จริงๆมันเป็น
ครับ
ดี อี
คือ
ลิ้นเดี่ยว
ลิ้นเดี่ยว
อ่าแล้วเราลูกของเขาอยากได้เป็นลิ้นคู่เพื่อจะเสริม
ครับ
supercharge ใส่ supercharge
อ่า
วันนี้เราก็ใส่ supercharge ให้ลูกค้าเรียบร้อยคือทุกทุกอย่างแต่งทุกอย่างนี่คือของนอกหมด
แล้วการแต่งก็คือรถคันนี้อยู่ที่นี่ที่นี่ดูแลทั้งหมด
ใช่ถูกต้องครับ
ทุกอย่างใส่เข้าไป
ทุกอย่าง
อันนี้ไม่เริ่มมาข้างหน้ากันชนหน้ามันก็ไม่ใช่ของเดิมเนาะ
กันชน ใช่คอนเทนเนอร์ก็เป็นเปลี่ยนมาของวิวไซต์นี่ของแท้
อันนี้คือ part Wheelside
ใช่ของแท้แท้เลย
แท้เลย Wheelside ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็คือ ดี เค ดีเค
ใช่
Drift King นะพี่
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่คันนี้ไม่ใช่ wide body
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือ Wheelside ตัวผอมอะตัวธรรมดา
ใช่ใช่มันมี Y กับไม่ Y สองอย่างครับผม
อ๋อ ครับฝากระโปรงนี่ก็ชุดของ Wheelside หมด
อ่าขอผมเป็นเอ็ม
อันนี้อะไรอ่ะ
ซี อาร์ ครับ
อ๋อ เอ็มซีอาร์
อ่า
แต่คือ part Wheelside ฝากระโปรง เอ็ม ซีอาร์
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะไปรอบๆก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยดูว่าเครื่องยนต์พี่
อ่า อ่าดูรอบ
อ่ะให้พี่บาทอธิบายทีละนี่มาตรงนี้ก็
ๆอ่านี่นะครับ
มาด้านข้างโอ้โหนี่นี่เตะตาเตะตาเนี้ยเตะตาพี่บาท
อ่า อ่าเบรกครับ
เงาแวบเลยเบรกเบรกเอเลส
<laughs> อ่าเบรกเอเลส
อ่าเป็นเอเลสผมว่า
จานคาร์บอนตัวนี้อ่า
นี่เป็นจานคาร์บอนเหรอ
ครับผมจานคาร์บอน
นี่นี่จานคาร์บอนหน้าตามันจะแบบเออเป็นเหมือนผงคาร์บอนนะพี่เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่เบรก
ตัวนี้หนึ่งล้านห้าแสนครับ
หนึ่งล้านห้าแสนบาทเบรกนะ
ตัวท็อปเลยครับเบรก
ท็อปที่สุดของเอเลสป่ะพี่
<laughs> ใช่ครับผม
ล้านห้า
ล้านห้าแสน
โอ้โหซื้อรถซื้อเบนซ์ได้เลยอะเบนซ์มือสองบีเอ็มมือสองได้เลย
<laughs> ใช่
ใช่ไหมพี่ล้อล้อ Nismo
ใช่ครับล้อทิโม่
ล้อ Nismo ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่สองแสนสามครับ
สองแสนสามล้อเบรกจะสองล้านอยู่แล้ว
ครับผม อ่า
ล้อเบรก part สองล้านไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
part นี่ก็ประมาณสามสองสามแสนได้ไหม
ใช่ได้ครับได้นี่ part แท้ part แท้เลยครับ
part แท้ ราคานี้แบบเดี๋ยวจริงๆแล้วต่อมาข้างในไหมพี่
ต่อข้างในก็เป็นเบาะ
เป็น Nismo ป่ะพี่
S R เอส พี เอ็กซ์ ครับตัวนี้เป็นหลังหลัง
เรียกว่า
Kevlar ตัวนี้ตัวหนึ่งห้าแสนคู่หนึ่ง
โอ้โห เบาะคู่ละห้าแสนเนี่ยนะ
ครับผม <laughs> หลัง Kevlar
แสดงว่าวันนี้ผมจะเป็นบุญตูดได้นั่ง
<laughs> ครับผม
ได้นั่งเบาะคู่ละห้าแสนบาทห้าคู่ละห้าแสนบาทก็เราเคยทำรถป้ายแดงอะไรน่าใช้ City Turbo ป้ายแดงคือได้เบาะนี้คู่หนึ่ง
ครับ ทำไม
ห้าแสนบาทเบาะห้าแสนบาทแล้วทีเด็ดอ่ะมันมันไม่ได้อยู่แค่ของแพงเครื่องยนต์ก็ไม่ธรรมดา
ห้าแสน ครับ ใช่ครับ
ไม่เหมือนทั่วไปนะพี่เนาะ
คือ modify เต็มที่คันนี้
เต็มที่ไหนพี่บาทโชว์เลย modify modify เป็นไงพี่มีอะไรบ้าง
อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู
เปิดเปิดเปิดให้พี่บาทจิ้มอ่ะเดี๋ยวไปจิ้มหัก
โอเค
อือหือ นี่พี่บาทบอกว่าเครื่องยนต์สองลิ้นต้องอธิบายก่อนนะจริงๆแล้วเครื่องสองลิ้นของสามห้าศูนย์น่ะมันจะอยู่คนละฝั่งนะพี่บาทนะ
ใช่ครับ ใช่ อยู่ซ้ายขวา
ซ้ายขวาแต่นี้มันมาสองลิ้นจริงแต่มันอยู่คู่กัน
นี่เป็นชุดคิดของเขาอ่า ชุดคิดของเขาเลย ของซีเรียน
นี่คือชุด kit supercharge เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ ของซีเรียน
supercharge ตัวนี้เรียกว่าที่สุดประเทศไทยยัง
ใช่ครับ ที่สุดแล้วครับ คันนี้ที่สุดแล้ว
ไม่มีไม่มีแพงกว่านี้ไม่มีใหญ่กว่านี้ไม่มีแรงกว่านี้
ไม่ไม่มีแล้วครับ ตัวนี้คือว่าสุดแล้ว แพงสุดแล้ว
สุดแล้ว
แพงสุดแล้ว
ของ supercharge
ใช่ครับ
ไอราคา supercharge เท่าไหร่พี่
สี่แสนห้าครับ เบิกแปดเดือนครับ สั่งอเมริกา
ใช้เวลาแปดเดือนมีเงินสี่แสนห้าผมได้ไหม
แปดเดือนคือผลิต สั่งผลิตใหม่
พี่บาทผมอยากได้มีจ่ายเลยสี่แสนห้าเอาเลย
เอาได้แต่ต้องรอ
รอแปดเดือน
แปดเดือน
จะได้ชุดนี้มา
ใช่ครับ
แล้วในการ modify เข้าไปเนี่ยพี่มันจับสั่งจับใส่ได้เลยใช่ไหม
จับใส่ได้เลยครับ
หรือต้องแก้งาน
เป็นชุดคิดของเขาอยู่แล้ว จับใส่ได้เลย อันนี้เราก็มา modify ใหม่หมด แต่ทำ Kevlar ใช่
อ๋อนี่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 ใส่ Kevlar ไม่ใช่ของเขาเรามาเพิ่มเติม
ไม่ใช่ของเขา นี่เราทำเพิ่มเติมให้ จัดให้สวยงาม
อ๋อ อันนี้มันมันหุ้มเหรอพี่บาท
นี่หุ้มครับ นี่หุ้ม จริงๆมันเป็นท่ออลูมิเนียมอลูมิเนียม
อ๋อแล้วก็เอา Kevlar หุ้ม
ใช่ครับ Kevlar หุ้มเพื่อความสวยงาม
อ๋อ ครับแล้วก็ตัว supercharge นี่ supercharge ทำงานจริงๆหลักการเหมือนเทอร์โบคือเพิ่มความแรงโดยการอัดอากาศเข้าไป
ใช่ครับ
แต่ทำงานโดยไม่ได้ใช้ไอเสียมาปั่น
อืม
ใช้มู่เล่หน้าเครื่องมาเป็นตัวปั่นไออากาศเข้าไปนะพี่บัตร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือจริงๆมันเหมือนเทอร์โบอัดลมเข้าเครื่องแหละแต่ใช้ไอเสียกับมูเล่ต่างกันตรงนี้ข้อเสียข้อดีของ
อืม ใช่ครับ
supercharge พี่บัตรว่าเป็นไง
ตัวนี้มันเป็นคือมันไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน คือตัวนี้มันจะมันจะเข้ากับตัวนี้มาก
อ่า
ถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ยจริงๆเครื่องมันจะร้อนเพราะว่าห้องเครื่องมันห้องเครื่องมันแคบ
เออ มันแคบแล้วก็ใส่เทอร์โบขึ้นอีกโครงหลังเทอร์โบอีก
ใช่ครับมันยิ่งร้อนแต่ตัวนี้มันจะเหมาะมาก
อืม และ response เครื่องมันดีไหมพี่
ดีครับ
อัตราเร่งดีใช่ไหม
อัตราเร่งดีมาก
อ๋อไม่เหมือนเทอร์โบคือถ้าเรา
กดก็คือมาเลย
เราใส่เทอร์โบใหญ่
ครับ
รอรอบไม่ทำลมอะไรเงี้ยนะพี่แรงม้าอยู่เท่าไหร่พี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะถามแรงม้าเครื่องยนต์อ่ะมันมีการ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้จะมาบูทมาทันที
modify อะไรไหมคือเราสามารถใส่
ก็
supercharge ลงไปปุ๊บแรงเลยปะ
ก็ตอนนี้ก็ทำให้ลูกค้าก็คือเป็น cam ใหม่ของ cam เป็นของ GReddy สองหกแปด ลูกสูบ เปลี่ยนลูกสูบของ บี ซี
ครับ
ก้าน พี ซี
อ่า
อ่า สปริงวาล์วน็อต
อืม
ประเก็น
โอ้
โอ้ ทุกอย่างเลย
ครบทั้งตัว
ยกเว้นข้อเหวี่ยงอย่างเดียวยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ
เพราะข้อเหวี่ยงเขารับได้อยู่แล้วตัวนี้
คือเรียกว่าโมเต็มอะ
โมเต็ม
ทุกอย่างที่ต้องใส่
เหลือแค่ข้ออย่างเดียวยังไม่ได้ทำ
ข้อเหวี่ยงอย่างเดียวเดิมแต่จริงๆข้อเหวี่ยงผมว่ายุคนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนกันนะ
ใช่ครับ ข้ออย่างเดียว ข้อเหวี่ยงเขารับได้อยู่ ใช่ครับ ข้อรับได้อยู่
เนาะ
รับได้ รับได้
ก็แล้วเห็นว่าท่อไอเสียชุดท่อไอเสียไทเทเนียมหมด
อ๋อ เป็นไทเทเนียมไทเทเนียมหมด
แต่มันมองไม่เห็นเนี่ยเนี่ยมันดูมัน
อ่าท่อเสียเป็นของอามิวไทเทเนียม
เสียดายมันไม่เห็น เห็นไหมพี่
ท่อ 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 header อย่างเดียวก็อยู่แสนหกห้าคู่
โหแต่แต่ไทเทเนียมแต่ไปโดนหุ้มผ้ามันร้อนไว้
<laughs> มันร้อนฮะ
มันร้อนมันร้อน
แล้วก็มีท่อ cat cat ก็สามหมื่นกว่าบาท วายก็อีกสามหมื่นกว่าบาท
โอ้
แล้วก็ถ้อยเสียทั้งชุดของอามิวก็อีกแสนกว่าบาท
ก็สามแสนพอดี
สามแสนกว่าบาทสามแสนต้นต้น
ท่อชุดท่อเสียสามแสนกว่า
ใช่ครับต้นต้น
ชุด supercharge สี่แสนกว่า
ใช่ครับ
modify เครื่องยนต์อีกประมาณแสนกว่าบาท
ออกเกินครับเกินครับ
เกินไหมเครื่องยนต์เครื่องยนต์อย่างเดียวน่าสองแสน
อ่า ซื้อชุดคลิกชุดอะไรทุกอย่างเนี่ยอยู่ประมาณสามสามสามแสนกว่าแล้วนะ
เครื่องยนต์ไส้ใน
ใช่ในใช่เครื่องเครื่อง
ไส้ในสามแสนกว่า
ใช่เครื่องยนต์ไม่รวม
โอ้
ยังไม่รวมเครื่องยนต์นะ
ยังไม่รวมเครื่องอีก
ยังไม่รวมนะ
คือต้องบอกว่าชุดเนี้ย
เฮ้ยจัดเต็มจริงๆคันนี้ <laughs> ได้ครับได้ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
ต้องมีประมาณล้านห้า เนาะตัวระบบเครื่องยนต์ทั้งหมดเพราะเกียร์ซิ่งอีก
ใช่ทำเกียร์ให้อีกเกียร์ซิ่งตอนนี้เครื่องตัวนี้จริงๆเขาเป็น
ครับ
ดี อี เราเปลี่ยนเป็น
อ่า
เอช อาร์ เราต้องเปลี่ยนระบบสายไฟทั้งคัน
อ๋อ
คือพูดง่ายทุกอย่างต้องเป็นของระบบ เอช อาร์ หมดเลย
ครับ
คือแท้ๆระบบภายในภายในสายไฟทุกอย่างทั้งคันก็คือเป็นเอช
อ๋อคันนี้จริงๆอ่ะแค่เลขตัวถังเท่านั้นแหละ
อาร์ ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างให้ทุกอย่างต้องเป็นของ
ที่เป็นรถลิ้นเดี่ยว อืม
เอช อาร์ หมดเลยไม่มีของ
ครับ
ดี อี สักชิ้นแม้กระทั่งคานหน้าทุกอย่างเป็นของ
โอ้โห
เอช อาร์ หมด
ก็แสดงว่าทุกอย่างไม่ได้เชนหมดแล้วคันนี้
ใช่ถูกต้องครับ
แต่คันนี้ไม่ได้จำหน่าย
ไม่ได้ปัญหา
เพราะจำหน่ายก็คงซื้อกันไม่ไหวใช่ไหมพี่ผมเกริ่นไปแล้วคันนี้ต้องมีประมาณ
<laughs>
หกเจ็ด ล้าน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคันนี้แต่งเยอะมาก
ใช่ไหมพี่ ก็ ราคาซื้อ จี ที อาร์ สามสิบห้า ได้เนาะ
ได้เลยได้เลยแต่ลูกค้าเขาใจเขารัก
เจ้าของเขา เขารัก
เขาอยากอ่าเขาอยากให้คันนี้ให้ทำเป็นที่สุดของในเมืองไทย
เออผมว่าที่สุดนะ
อ่าใจเขาอยากให้เป็นที่สุดของเมืองไทยแล้วก็เป็นคันแรกของเมืองไทย
มีไปออกสื่อออกอะไรบ้างยังพี่
ยังครับยังยัง
ไม่ได้ออกงานโชว์เลยเหรอ
ยังไม่ออกเลยครับไม่ได้ออกเพราะเราเลยไม่มีเวลาออก
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถ้ามีเวลาว่างคันนี้ได้ไปโชว์ตัวน่าสนใจนะคันนี้แรงม้าพี่นะวันนี้แรงม้าคันนี้เท่าไหร่
<laughs> ตอนนี้ทำไว้อยู่ประมาณห้าร้อยสิบม้า
ห้าร้อยสิบแรงม้า
ครับผม
แรงม้าเดิมๆสองลิ้นขึ้นจูนวัดไดโน่เลยเท่าไหร่พี่
ประมาณสองลิ้นนะสองลิ้นอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เดิมๆนะขึ้นไดโน่นะ
เดิมๆเดิมๆเลย
เดิมๆเลยเดิมๆเลยสอง
แสดงขึ้นมาเท่าตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ครับขึ้นมาเท่าตัวเยอะมาก
จากสองร้อยห้าสิบก็เป็นห้าร้อยสิบ
ใช่จริงจริงๆมัน up คันนี้มัน up ได้ถึงห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบนะ
ครับ ครับ
แต่เราเอาแค่นี้พอเดี๋ยวกลัวจะมีปัญหาจะส่งรถไม่ได้
อืม อ่า อู่อู่ก็อยากส่ง
<laughs> ใช่
ลูกค้าก็อยากได้รถ
ใช่ครับ
แต่พออยากจะแรงมากแม็กซิมัมมันก็ไม่ไหวเอาอย่างเงี้ยคือ
ใช่มันมันคือคือมันเสี่ยงอัตราเสี่ยงมันจะสูง
safe ใช้งานได้ ครับ แสดงว่านี้ใช้งานได้ขับได้
ขับได้มีใครมือขับได้จริงเลยได้เราลดแรงม้าเหลือสี่ร้อยกว่าม้านะ
ขับได้ โมโม โมป่ะพี่
จริงๆขับได้เลยเลยลองได้เลยลองได้เลย
ถ้าขับได้ผมต้องไปขับได้นะ
ได้เลยลองได้เลยครับลองได้เลย
นี่
ระยะเวลาทำจริงๆคันนี้นี่จอดกับผมเนี่ยประมาณสองปีนะ
ก็ไอชุดนี้ก็แปดเดือนแล้วอะ
คือ ใช่ครับคือว่าเขาแต่งแต่งจนแต่งอยู่เรื่อยแต่งทุกชิ้นอันนี้แต่งอามาเพิ่มทีละจุดทีละจุดทีละจุด
ครับ
มันก็เลยช้า
ถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้ตั้งแต่อู่เก่าพี่แล้วปะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วพี่ก็บอกแล้วคันนี้วันนั้นน่ะ
ครับ
มันก็สุดแล้วนะ
สุดแล้ว
แล้วเขาก็เพิ่ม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 ตลอด
เพิ่มทีนี้ลูกสูบเปลี่ยนไปสองชุดละชุดแรกก็คือเป็นรถแรงอัด ดูแล้วรถแรงอัดก็มันยังไม่ถึงห้าร้อยม้าก็ยังไม่สบายใจ
อ่า
อยากจะให้มันทะลุห้าร้อย
อ่า
ทีนี้เราเปลี่ยนลูกให้เป็นเพิ่มแรงอัด
อ่า
ทีนี้เพิ่มแรงอัดปุ๊บเป็นนี้มาเลย
มาเลย
มาเลย
ห้าร้อยแรงม้าสมใจอยาก
ใช่สมใจอยากเลยแต่ก็ยังยังไม่หมดอย่างเงี้ย
แสดงว่าคันนี้ อารมณ์แบบป้ายแดงแล้วแรงเลย
ใช่ใช่ครับ
ซุปเปอร์คาร์ เป็นซุปเปอร์คาร์ได้เลยเทียบแล้ว
ใช่ครับ คือการตอบสนองเขาจะจัดมากรอบจัดมาก
นะ โอ้โหต้องลองต้องลองเราไปลองดูกันไหมลองดู feeling หน่อยไหม
อืม
เพื่อนๆอยากรู้ผมมันจริงๆผมอยากรู้พี่บาทมาให้พี่บาทว่าลองได้เดี๋ยวลองดูซิแต่ลองด้วยการปลอดภัยนะไม่ไหวนะเจ็ดล้านบาทนะ
ลองได้ครับลองได้
Porsche Carrera อ่ะ Porsche Carrera มือสองอ่ะได้เลยอ่ะเนี่ยไปไปลองกันดีกว่าเนาะสามห้าศูนย์ Z ที่สุดประเทศไทยนะไปไปลองกัน บุญตูดอ่ะนั่งบอกห้าแสนนะ เป็นไงคือเข้ามาเนี่ยชุดจอนี้ เอ อี เอ็ม จอนี้ก็เกือบแสนนะเจ็ดพันหมื่นนะชุดเนี้ย จอสีนะโหลดฟังก์ชันฟังก์ชันอะไรได้นะชุด Defi <coughs> ภายในเป็นสองลิ้นหมดเครื่องสองลิ้นคือ minor change ภายในเนี้ยเปลี่ยนทุกอย่างเป็น minor change หมดพวงมาลัยเป็น Nismo สามเจ็ดศูนย์ Z คืออะไรที่สุดที่สุดของตระกูล เฟอร์รารี่ก็ใส่อยู่ในคันนี้หมดทุกชิ้นเลยดีกว่าขับมาเอาจริงๆ feeling ขับตอนนี้มันก็เหมือนรถเดิมๆอะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเดิมๆนี่ เดิมๆแล้วเป็นยังไงเดิมๆลองแรงกว่าลอง อุ้ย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 
ยี่สิบล้อ
สิบล้อ เดี๋ยวลองถนนโล่งๆหน่อยดีกว่า แต่พี่บาทบอกว่าแรงม้าเขาลดลงมาให้วิ่งใช้งานจริงๆสี่ร้อยกว่าแรงม้าถ้าห้าร้อยกว่ามันมันดิ้น แล้วมันก็อันตรายไปหน่อยก็เลยแบบจูนให้ดู maximum ไปก่อนว่าเครื่องยนต์มันทำได้อะไรเงี้ย
ทำไมห้าร้อยมันอันตรายแล้ววะพวกอย่างเงี้ย
ไม่กับเครื่องยนต์กับ step แต่จริงๆมันไม่มีไม่อันตรายหรอกพี่บาทเขาก็แบบให้มัน safe ไหมอันตรายเรื่องเรื่องของมันดิ้นไง แรงม้าเยอะ torque เยอะเวลากดแล้วรถมันจะเหวี่ยงมันก็จะอันตรายอย่างเงี้ยก็เลยให้เจ้าของเขาขับได้จริงๆกดได้เต็มคันเร่งจริงสี่ร้อยกว่าแรงม้าก็โอเค
มันคือเครื่องอะไรนะ
เครื่อง วี คิว สามสิบห้า
มันใส่ สอง เจ ได้ไหมพวกเนี้ย
ใส่ได้ แต่สไตล์รถเดี๋ยวนี้ยุคทุกวันนี้รถทำเก็บอ่ะเขาไม่ค่อยเปลี่ยนเครื่อง swap engine แบบยุคก่อนไงนอกจากรถแข่ง เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องการ modify ในเครื่องเดิม maximum เครื่องเดิมพอแล้ว ไม่ไม่ทำแบบอุ้ยพันแรงม้าแล้วเป็นเครื่อง สอง เจ นู่นนี่อะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย เบรกล้านห้านี่มันแบบมันแน่นอนจริงลองลองหน่อยไหมลองหน่อยไหมขอลองหน่อยนะคลิกได้นะ อุ้ย โคตรแรง แรงแบบต้องบอกว่ามันไม่ได้แรงแบบเกินไปอ่ะ มันแรงแบบอารมณ์ feel ขับซูเปอร์ car กดเดินกดเดินอ่ะ
ดึงอยู่นะ
มันไม่ได้ ไม่ดึงแบบโอ้โหรถตุปัตตุเป๋เรียกว่าลงมาลงพื้นกับยางขอบล้อในการ setting รถคันนี้ได้ลงตัวมากเลยอ่ะ เพราะว่าถ้ารถมันแรงเกินอ่ะกดมันจะดิ้นไปดิ้นมาแล้วทีนี้มันไอ้คำว่าความแรงตรงนั้นมันจะมันจะไม่ลงพื้นขับดูอันตรายเนี่ยขับกด ไม่รอรอบนะเกียร์ change ดีอันนี้มี modify เกียร์ด้วย เกียร์เป็นเกียร์ stage ของพี่บัตรเขานะเพื่อรองรับห้าร้อยแรงม้า ก็โอ้
เอาแล้วทางโล่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลัวเรากลัวมันมันหน้าแหก โอ้โห ยกเขาเล่นแล้วต้มต้มต้ม โอ้ ขี่มันน่ะ ขี่โคตรมันเลยแบบ กดคันเร่งใช้ได้ย่ำได้ เฮ้ยฝนตก มันว่ะ ปั๊ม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  โอ้ แรงดิ โหยเบาะห้าแสนนี่มันนั่งนุ่มตูดดีจริงๆเลยนะได้มาทดสอบรถ สามห้าศูนย์ แซด ต้องใช้คำว่าสุดประเทศไทยแพงที่สุดแรงที่สุดเปล่าไม่รู้เนี่ยในซูเปอร์ชาร์จผมว่าแรงสุดแล้วก็ของ rare item หายากที่สุด ทุกอย่างอยู่ในคันนี้ สามห้าศูนย์ แซด ระดับประเทศนะวันนี้มีโอกาสได้มาทดสอบได้มาลองได้พาเพื่อนๆมาดูไปพร้อมๆกันสุดยอดนะครับฝากหน่อยฝากหน่อยอู่พี่ชายผม สามห้าศูนย์ แซด เอ๊ะไปฝากเขางานก็ไม่ถึงเราสิไม่จริงๆใครสะดวกที่ไหนไปตรงนั้นได้นะครับแต่อะไหล่ สามห้าศูนย์ แซด สามเจ็ดศูนย์ แซด ที เอส เอ็น มาได้เลยติดต่อเข้ามาได้ที่เพจพี่บัตรได้เลยนะครับมีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆนะครับยังไง อี พี นี้ไปก่อนดีกว่าฝนตกแล้วกลับก่อนหนีกลับก่อนดีกว่าครับเจอกัน อี พี หน้าฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะไลค์เยอะๆแชร์เยอะ Subscribe ด้วยนะเจอกัน อี พี หน้าไปก่อนครับบ๊ายบาย สามห้าศูนย์ แซด เจ็ดล้านบาท